ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะมีโอกาสที่ดีในการหยิบจับงานในการดำเนินงานในการติดต่องานในการเจรจางานในการติดต่อเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์การติดต่อกับญาติพี่น้องรวมไปถึงการติดต่อกับต่างประเทศการดำเนินการเกี่ยวกับร้านสำนักงานนะครับการจัดการอะไรต่างๆที่ไกลถิ่นยังมีมุมที่ดีนะครับท่านใดที่อยู่วัยเรียนวัยศึกษาท่านใดทำงานด้านครูครูที่ปรึกษานะครับงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินงานต่างๆที่มีการสอนการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับงานต่างๆเกี่ยวกับศาลตุลาการ แพทย์หมอนะครับสายสุขภาพทุกรูปแบบเกิดสิ่งที่ดีเกิดโชคจากการงาน นะครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้ท่านนะครับอีกแล้วนะครับนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ไล่ตั้งแต่การงานเลยสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงนี้นะครับเหมาะสะสางงานเก่าเหมาะแก้ปัญหางานต่างๆที่ยังแบบแก้ไม่ได้นะครับแล้วก็เหมาะที่จะดำเนินเอางานเก่าเอามาลื้อเอามาปรับเอาโปรเจกต์ต่างๆที่เคยดำเนินการมาแล้วนะครับเอามาจัดการนะครับรวมไปถึงว่าท่านใดที่จิบจับงานต่างๆเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี หรืองานไกลถิ่นนะครับหรือท่านใดที่เอาผลประโยชน์ต่างๆทางการงานเก่าๆมาสร้างผลประโยชน์ตอนนี้นะครับจะมีมุมที่ดีกับดวงชะตา ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ดีนะครับในการหยิบจับงานในการหยิบจับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในเรือนการงานนะครับ ดังบทกลอนโหราศาสตร์เขาบอกไว้ว่าอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวทเล็งคูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตา นะครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคจาก มรดกหรือมีโชคจากการต่างถิ่นคนไกลถิ่นต่างถิ่นผู้ใหญ่ไกลถิ่นนะครับมีโชคจาก การถูกหวยมีโชคจากหลักทรัพย์บ้านหรือรถนะครับมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรือจากญาติพี่น้องเช่นได้การช่วยเหลือ จากญาติพี่น้องคนในครอบครัว มีโชคท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้โปรเจกต์งานได้โชคท่านใดทำงานเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลคุรุมีโอกาสเกิดความน่าเชื่อถือความน่าศรัทธาการเกิดโครงการการเกิดงานการเกิดสิ่งต่างๆช่วงนี้จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในวงงานในกลุ่มงานมากเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ที่มันแปลว่าท่านใดที่ทำงาน ที่บ้านทำงานร่วมคนในครอบครัวเกิดสิ่งที่ดีมากนะครับนะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยครับ จะมีผู้ใหญ่นะครับเข้ามาเกี่ยวพันกับงานเอาใจมาผูกพันเกี่ยวกับงานเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางการงานการเกิดโอกาสเกิดจังหวะที่จะก่อให้เกิดลาภผลทางการงานเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่การงานของคุณนั้นจะมีมุมที่ดีคุณจะมีโอกาสที่ดีนะครับคุณจะมีลีลาชีวิตที่ดีนะครับแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับนะช่วงนี้เนี่ยไปสร้างแรงกระตุ้นแรงเหวี่ยงที่ดีที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเกี่ยวข้องกับลาภผลผลประโยชน์ท่านใดที่มีช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมคุณจะทำเงินได้มากขึ้น อาจจะมีผู้ใหญ่เอาเงินให้หรือผู้ใหญ่เอางานให้หรือมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรื่องงานหรือเรื่องกิจกรรมบางสิ่งถ้าไปเรียนก็มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนเรื่องการเรียนหรือมีครูบาอาจารย์มาสนับสนุนเรื่องการเรียนไว้ทำงานก็จะมีเจ้านายหรือมีผู้ใหญ่หรือ ผู้มีความเป็นครุเป็นครูเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือผลักดันดวงชะตาบางท่านจะได้องค์ความรู้บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการงานมีการสดับมีการเรียนรู้มีการอ่านมีการคิดมีการวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ดีในช่วงนี้ปัญญาต่างๆในการดำเนินงานในการทำสิ่งต่างๆจะมีความสำเร็จ นะครับเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวยังโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือจัดการเกี่ยวกับมรดกนะครับหรือว่า ท่านใดที่คือมันแปลว่าต้องระวังสุขภาพบ้างถ้าท่านใดที่แบบว่าไม่ค่อยได้ดูแลนะครับอาจจะแปลว่าคุณจะนอนดึกนะครับหรือว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองมากเท่าที่ควรนะครับระวังการเจ็บป่วยหรืออวัยวะสังขารบางสิ่งของคุณนะครับอวัยวะบางส่วนของคุณเนี่ยนะครับมันใช้งานหนักนะครับแล้วก็เป็นช่วงชะตาที่นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสเกิดรักลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้นะบางท่านจะต้องห่างไกลจากคนรักหรือว่าถ้าอยู่ใกล้กันระวังการทะเลาะ เกิด แฟนจับได้นะถ้าไปคุยกับใครในช่วงนี้นะครับหรือว่ามีการทะเลาะไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับนะมันแปลว่าอยู่ใกล้กันแต่ใจห่างกันได้นะนะครับหรือว่าแฟนคุณกับคุณเนี่ย นะครับ จะมีการมีปากเสียงกันนะครับก็ได้นะแล้วก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้ามในเรื่องราวของการเงินนะครับหรือว่าในเรื่องราวของบางสิ่งนะครับการมีปากเสียง นะครับแล้วก็ ในดวงชะตาบอกว่าศัตรู จะแพ้ภัยศัตรูจะแพ้ภัยนะครับ นะในดวงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณนั้น โฟกัสไปในเรื่องของเงินในเรื่องของบุตรบริวาร ว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับเด็กลูกหลานบุตรบริวาร นะหรือรวมไปถึงว่าช่วงนี้คุณจะหัวโปรเจกต์นะครับ นะหรือว่าท่านใดที่ เกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับที่กำลังจะดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับบุตรบริวาร รอสักกลางๆเดือนก่อนนะครับจึงจะเกิดเรื่องราวที่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกหรือว่าระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับหรือมีเรื่องทะเลาะจุกจิกใจได้นะครับหรือกล้าถวนกลับกล้าเถียงกลับได้ แล้วก็เป็นช่วงดวงหรือบริวารเจ็บป่วยได้นะนะครับลูกหลานสัตว์เลี้ยงลูกน้องนะครับ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะในดวงของคุณเนี่ย อาจจะมีเด็กมาชอบ มีรักต่างวัยเข้ามาก็ได้ไม่เช่นนั้นพ่อไม้ต่างชาติต่างภาษา นะครับเข้ามาหรือแม่ไม้เข้ามานะครับบางท่านจะเจอรักเก่า นะครับ อ่ามันรวมไปถึงว่าช่วงนี้เนี่ย อ่าท่านใดที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ระวังมีเรื่องจุกจิกใจกันเข้ามาหรือแฟนคุณเจ็บป่วยนะก็แล้วกันนะครับอันนี้อันนี้ให้ระวังให้มากนะครับแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะครับการอธิษฐานจิตการขอพร บางท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางจิตหรือกิจกรรมเกี่ยวกับโหราศาสตร์หรือบางท่านจะเกี่ยวพันกับกิจกรรมที่ไปเกี่ยวพันกับทางด้านของจิตวิญญาณนะครับเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะครับ นะเป็นดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีแน่นอนทางการเงินนะครับคุณจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินขาดเงินจะได้เงินนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพฤษภที่รอเงินจากต่างประเทศรอเงินมรดกหรือรอเงินเก่านะครับ ต่างๆตรงนี้รอเงิน กิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาอย่างนี้จะก่อเกิดสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าคุณมี ดวงบอกว่าอาจจะมีการเสียเงินไปกับการทำบุญเสียเงินไปกับกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อยอดองค์ความรู้นะครับแบบนี้จะดีนะครับท่านใดที่รอเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มีโอกาสได้นะในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในด้านของการงานการเงินไปแล้วนะครับความรักไปแล้ว สุขภาพไปแล้วนะครับสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์นะครับคอเจ็บคอแห้งได้ง่ายๆช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของคือ ดาวประจำตัวเนี่ยนะครับร่วมกับดาวพุธร่วมกับดาวอังคารด้วยนะครับระวังโมโหร้อนใจร้อนได้ง่ายนะครับด้วยนะ นะครับแต่ว่าทำอะไรต่างๆคุณยังจะราบเรียบหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือหรือว่าคุณจะดำเนินการติดต่อประสานงานหรือทำสิ่งใดยังพอมีมุมที่ดีนะครับระวังของใช้ส่วนตัวหาย ของหาย ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่า ในช่วงนี้ ท่านใดดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับการนัดหมายมีการนัดหมายใครอะไรต่างๆนะครับคุณก็ต้องรอบคอบนะครับเช็ควันนัด ให้ดีนะครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับเช่นเขานัดคุณหรือคุณนัดเขาอะไรลักษณะเนี้ย ต่อมานะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย นะในดวงชะตาเนี่ยผมจะให้น้ำหนักว่าดวงอ่ะคุณคุณเนี่ยคุณจะต้องระวังในเรื่องของอันนี้ด้วยนะการถูกโกงถูกเอาเปรียบนะครับบางท่านจะมีมือที่สามได้ง่ายนะในช่วงนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนเนี้ยนะครับ นะคุณอาจจะเกิดรักลับๆนะครับ หรือว่ามีใครมาแอบชอบคุณหรือคุณไปแอบชอบใครนะครับนะระวังให้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับ นะก็เป็นดวงชะตาของคุณนะครับก็ไปฝักใฝ่ไปสร้างโอกาสกันแล้วกันนะครับเพราะดวงดาวนั้นค่อนข้างจะขยับตัวไปในทางที่ดีนะครับ วันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เลขนำโชค เป็นเลข เกี่ยวข้องกับการงานเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะเป็นเลขนำโชคให้กับดวงชะตา เป็น แปดเก้า แปดเก้านะครับแปดเก้าแล้วก็เป็น เจ็ดสองหนึ่งนะครับ หรือสามสี่หกนะครับเป็นเลขนำโชคนะครับสามชุดสวัสดีครับ